ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้รับประทานอาหารอะไรครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับเนี่ย ไก่พะโล้อะไร ไส้กรอก ดีไหม อาหารชุดนี้ดีไหม ใช่ไหม วันนี้มานั่งกินแกงใต้กันครับ อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> เหงื่อแตกแล้วครับ อันนี้มานั่งกินแกงใต้นะ เจ้านี้เขาขายมา 30-40 ปีแล้วนะลูก เชื่อปะ เขาบอกคนที่ยืนขายอยู่อะ เขาเคยนอนอยู่ใต้ซิงค์เนี่ย ตอนเด็กๆ เขาเล่าให้ป๊าป๊าฟังว่าเขาอะ คนที่เราซื้อของเมื่อกี้ คนที่ตักแกงอยู่อะ เขาเคยนอนอยู่ใต้ซิงค์ตรงนั้นแหละ ซิงค์ที่แม่เขาขายอะลูก ตอนนี้เขาอายุจะ 50 แล้วอะ แสดงว่าขายมา 50 กว่าปีแล้ว ใช่ไหม เขาเรียกร้านแม่แดง แม่แดง แม่แดงปักษ์ใต้ อร่อย ใช่ไหม อร่อยกินยันช้อนเลย <laughs> กินดีๆ กินดีๆ โอเค